หมี อันนั้นมันเส้นรามคำแหงหรือว่าเส้นเรา
อันนี้เส้นเราครับอาจารย์
เส้นเราประหยัดกว่าใช่ไหมล่ะ
ประหยัดเวลา
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
กว่า
ลดลงไปแล้วนะเวลาลงแล้ว อาจารย์ครับทำไมห้ามร้องเพลงในครัว แม่เดินมาห้ามเลยเพราะอะไรครับเพราะมึงเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนจ้า แม่มึงเขาเลยห้ามทันทีจ้าเดี๋ยวมึงตกรอบก่อน เลิกร้องจ้าเพราะมึงเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนจ้าเขาเลยห้ามมึงทันที กรรมการห้ามไม่ฟังแม่มึงต้องห้ามเองไงประเด็นน่ะ อาจารย์คะหนูมีปัญหากับพ่อจนไม่คุยกันแยกกันอยู่แต่ไม่เคยคิดโกรธเลยแบบนี้บาปไหมคะ ไม่บาปหรอกอย่างน้อยมันก็ยังดูแลเขาไง หนังสืออาจารย์ทำมาดีมากๆลูกอยู่ป.1 ขอให้อ่านให้ฟังก่อนนะโอ้ยดีมากเลยลูกมึงนี่สุดยอดกูนับถือลูกมึงเลย ดีมากอ่านให้มันฟังทุกวันมันจะได้ฉลาดโตไปมันจะได้ไม่งมงายไร้สาระปัญญาอ่อนเหมือนคนในโลก พูดไปแต่ละเรื่องเบียร์เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย คนป่วยไปโรงพยาบาลจะมาอยู่ใน TikTok ทำไม อีชุมพล โอ้ยชื่อมึงนี่เหมือนเกิดมาเมื่อประมาณสงครามโลกครั้งที่สองอะนะ หน้าตาก็เหมือนปืนใหญ่เลยนะมึงเนี่ย รำคาญวุ่นวายอยู่ได้ หนูซื้อหนังสืออาจารย์ให้แม่อ่านให้ฟังก่อนนอน3 วันแล้วครับ แม่ยังอ่านไม่จบเลยมึงก็อ่านให้เขาฟังสิ ได้ดูข่าวบอลนักเรียนหักธงที่ระลึก ฝั่งตรงข้าม <coughs> เอาเคสไหมครับเจอโค้ชสายมูสั่ง สุดท้ายแพ้สมน้ำหน้ามันนะโง่ เนี่ย
อ๋อ เห็นแล้ว
สมองเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรจะเชื่อปัญญาอ่อนแทนที่จะฝึกลูกน้องลูกศิษย์ตัวเองให้มันเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์แต่มาใช้วิธีปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบนี้ ไม่กูด่าว่าโง่จะด่าว่าอะไรสมควร แพ้น่ะถูกต้องแล้ว ไม่คิดจะพัฒนาฝึกฝนฝึกปรือลูกศิษย์ตัวเองให้มันพัฒนาให้มันเอาความสามารถไปแข่งกับชาวบ้านเขานี่เอาสายมูมาแข่งกับชาวบ้านเขาปัญญาอ่อน กูไม่รู้เป็นครูได้ยังไง
ลายของหลวงด้วยนะ
มีหน้าไปหัก สมบัติของชาวบ้านเขาอีกเพราะความเชื่อโง่ๆ พ่อหนูดุบิว่าบิดามารดาแล้วหนูไม่ได้ห้ามหนูผิดไหม ไม่ผิดมันไม่เกี่ยวกับมึงไงมันไม่ใช่เรื่องของมึง แต่ถ้าอยากจะห้ามก็ห้ามได้ คนเป็นอาจารย์ยังเล่น TikTok อีกเหรอครับ ก็แปลว่ายังตัดทางโลกไม่ได้ครับไม่น่าจะเป็นอาจารย์ได้นะครับเอาแล้วอาจารย์ตามโรงเรียนเขาเล่น TikTok กันอ่ะ ทำไมเขาต้องตัดทางโลกแล้วทำไมกูต้องตัดทางโลกกูจะตัดเพื่อก็กูยังอยู่ในโลกไม่ใช่กูตัดไปไหนอ่ะ ให้กูอยู่ไปดาวอังคารเหรอกูตัดโลกทิ้งแล้วไปอยู่ดาวอังคารเหรอ ฮะ แล้วกูอยู่ได้เหรอดาวอังคารน่ะมึงปลูกบ้านให้กูไหมล่ะ ติดต่อองค์การนาซาให้กูสิสร้างจรวดดาวเทียมให้กูสิกูไปอยู่ให้ ไม่ให้กูตัดขาดทางโลก ก็กูต้องอยู่ในโลกมึงจะให้กู ตัดขาดยังไงล่ะปัญญาอ่อน ประสาท การเป็นอาจารย์ต้องตัดขาดทั้งโลกห้ามเล่น TikTok เหรอ อย่างนี้อาจารย์ตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยก็ห้ามเล่น TikTok หมดสิเพราะว่าเป็นอาจารย์ ผมเคย บนบางสิ่งกับเทพไว้แล้วบอกว่าถ้าไม่ทำตามขอให้จนทั้งชาติแต่ผมไม่ทำตามแบบนี้เป็นไปตามที่บนมันไม่เป็นแล้วจ้ามึงจนเพราะสันดานมึงเองไม่ได้จนเพราะการบนบานศาลกล่าว มึงไม่มีน้ำยาในการทำมาหาแดกจ้ามึงเลยจน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบนบานศาลกล่าวทำให้มึงจน ต่อให้กูสาปแช่งตัวเองให้กูจนแค่ไหนแต่ถ้ากูทำมาหาแดกไม่มีวันจน คำสาปแช่งไม่มีผลคำบนบานศาลกล่าวเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ เวลากูด่านี่พลังงานมาเต็มเลยนะก่อนหน้านี้ที่พี แต่หลังว่าวิธีการทำกูว่าน่าจะด่านี่แหละน่าจะเป็นการเพิ่มพูนพลังกูมากที่สุดแล้ว
กำลังมันได้อะ กำลังมันมาจริง
ออร่าเพิ่ม
พี่เบียร์คะถ้ายายหนูใส่ให้หนู ไล่ให้หนูไปตายหนูต้องทำยังไงดีคะ มึงฟังเขาไหมล่ะถ้ามึงเชื่อฟังเขามึงก็ไปตาย ง่ายๆมึงจะตายไม่ตายให้คนมาชี้ให้มึงเนี่ยนะมึงคิดไม่ได้เลยเหรอกูถามแค่เนี้ย คือใครใช้มึงไปตายก็ไปอย่างนั้นเลยตัดสินใจอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอีน้ำ ไหนกูดูเอากดดูไม่ได้อีกกูอยากจะเห็นหน้ามึงจะอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ เรียกกูพี่หน้าแก่กูอีกไหมเนี่ย ไหนกูดูหน้าสิ ไล่ไปตายต้องทำยังไงแค่นี้มึงคิดไม่ได้อีกแล้วว่าต้องทำยังไง โอ้ยมึงก็ไม่ใช่เด็กเล็กๆนะเนี่ยมึงก็เด็กโตแล้วนะ คิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้หรือไง ตั้งสติใครจะใช้มึงไปตายมึงจะไปตายตามเขาเหรอไม่ว่าจะเป็นโคตรเหง้าสักการะมึงใช้มึงไปตายมึงก็ไม่ควรแก่การไปตายชีวิตมึงมีคุณค่า สร้างสรรค์พัฒนาตัวเองต่อไปในการจะใช้ชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง เขาแค่พูดประชด เพื่อที่จะไม่ให้ไปมึงไปทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า อีน้ำเอ้ย มึงกลับมาตั้งสติสัมปชัญญะมึงทำอะไรผิดกลับไปดูแลตัวเอง กลับไปดูว่ามึงเป็นอย่างนั้นจริงไหมปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองไม่ใช่ไปโทษเขาว่าเขาไล่มึงไปตาย มึงจะมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจอะไรกับเรื่องไร้สาระปัญญาอ่อน เวลาเขาไล่ไปตายเนี่ยมานั่งถามกูว่าต้องทำยังไงดีเวลาเขาไล่ไปล้างจานล่ะอิดออดเหลือเกิน หัดทำอะไรให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อย สติ กดตะกร้าด้วยจ้า
เอาเลย
อีน้ำมึงซื้อตะกร้ากูเลยซื้อหนังสือกูนี่อีน้ำ หนังสือ ซื้อไปอ่านจะได้มีสตินี่ เอาหนังสือกูไปเป็นตัวแทนด่าหน่อยนี่หนังสือกูซื้อไป ยายไล่ไปตายทำไงดีคะซื้อหนังสือกูจ้าจบ ตะกร้าจ้า ผมจับได้ว่าเมียมีชู้แล้วผมเลิกผมจะบาปไหมครับไม่บาปมึงทำถูกต้องแล้วเลิกไปเลย มึงจะเอาคนแบบนี้ติดตัวว่ามึงทำอะไร สันดานชั่วๆเร็วๆนอกใจมึงแล้วมึงจะมานั่งโอดควรอะไรอีก เลิกไปเลยฉลาดถ้ามึงกลับไปคบกับมาเรียกโง่ ขอเงินหน่อยอ้ายเบียร์กูไม่ให้ อยากได้ทำงานสิ มาช่วยกูขายหนังสือนี่เดี๋ยวกูให้ตังค์
ราคาคอม
ค่าคอมก็ได้ไม่คิดจะขวนขวายทำมาหากินวันๆนั่งแต่ดีขอเงินชาวบ้าน นั่งงอมืองอหามอยู่นั่นแหละ เอาตะกร้ากูไปปากนี่ได้คอมมิชชั่นค่าหนังสือเนี่ยเล่มละกี่บาทนะ
30ครับโดยประมาณ
เล่
30 25 ถึง
มละตั้ง25 บาทนะ มึงขายเข้าไปนะ ขายกี่เล่มวะ200
10 เล่มได้250ครับ
10 เล่มได้250มันนะขายเข้าไปสิ ได้มากกว่าที่มึงขอกูอีก ไม่คิดจะทำมาหาแดก
ไม่มีตังค์เอาตังค์ไหนจ่ายค่าเน็ตครับเนี่ย
อาจารย์ใช้ iPhone เลยเหรอครับแล้วทำไมกูใช้ไม่ได้อ่ะ ผิดกฎหมายบ้านเมืองเหรอ iPhone มันแพงหนักหนาสาหัสขนาดนั้นเลยเขาให้กูฟรีกูไม่เคยเสียตังค์เองสักบาท ทำไมกูจะใช้ไม่ได้ iPhone ทำไมใช้แล้วมันห่อได้หรือไงถึงใช้คำว่าใช้ iPhone เลยเหรอ โทรศัพท์กูทุกเครื่องเนี่ยเขาให้กูฟรีเท่านั้นน่ะเพราะเขาเห็นกูทำประโยชน์ แพงมากใช่แต่กูไม่ได้ซื้อไงทำไมล่ะก็เขาให้กูมาเนี่ย ทุกเครื่องที่กูมีเนี่ยเขาให้กูเท่านั้นน่ะ เพราะเขาเห็นกูเอามาไลฟ์สดสอนคนนู้นคนนี้ให้มีสติปัญญาเพิ่มขึ้นเขาก็เลยให้โทรศัพท์กูมาไลฟ์สดเนี่ย ไอ้เครื่องหนึ่งไอ้วีวิมุตให้มา iPhone 16ไอ้เครื่องหนึ่งลูกศิษย์ช่วยก็ซื้อให้ iPhone 15พัดทั้งคู่ อีกเครื่องหนึ่งก็คนหนึ่งซื้อให้กูมา ไม่มีใครได้ของฟรีนะเนี่ย อีกเครื่องหนึ่งไอ้หมีก็ให้ยืมมาเนี่ย ถือหนังสือจ้าหนังสือในตะกร้าจ้า มีคนเอากูไปด่ากูขำมากเลยเขาบอกว่าเวลากูด่าลูกศิษย์ด่าสาเสียเทเสียด่าฉ่ำมากแต่เวลาขายหนังสือซื้อหนังสือจ้ากดในตะกร้าจ้าเขาบอกกูพูดดีจะเวลาขายหนังสือกูขายของกูต้องพูดดีสิ เวลากูสอนกูก็ด่าไงเวลากูขายกูพูดดีไงถ้ากูไม่พูดดีกูด่าใครจะซื้อของกูล่ะ ในขณะที่กูสอนอยู่กูด่ากูทำตัวเป็นอาจารย์แต่เวลากูขายของกูทำตัวเป็นพ่อค้าไง มึงก็ต้องรู้จักบริบทสิให้กูนั่งด่าลูกค้าใครจะมานั่งซื้อของกูล่ะ นี่โง่อีกแล้วเห็นไหมแต่ละตัวแต่ละตัวที่เอามาด่ากูเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวที่เอามาค่อนแขวะเอามาล้มกูเนี่ยมึงไปหาคนที่เขามีปัญญาจบเรียนจบหนังสือสูงๆมาหน่อยไม่ได้เหรอวะ แต่ละตัวแต่ละตัวในสภาพถูลูกถูกังเหลือเกิน อีตัวกังสลกะ สภาพดูไม่ได้เลยแต่ละคนแต่ละคนดูไม่จืดเลย
กังสารกาที่อมนุษย์เนี่ย
ใช่ไงตัวกินขี้ไง แดกขี้อยู่แต่บอกว่าขี้นี้ดีหนักหนาสาหัสโอ้อวดชาวบ้านว่าฉันกินขี้ ขี้นี้ประเสริฐสุดคนอื่นนั่งกินข้าวอู้ทำไมกินของสกปรกโสโครกแต่ตัวเองนั่งแดกขี้อยู่ แล้วบอกว่าอันขี้นี้เป็นของวิเศษเลิศเลออีกังสลกะ
ตัวกินขี้นี่
แล้วมีคนด่ากูด้วยนะบอกว่าอะไรนะ เวลาด่าคนอื่นได้ก็ต้องรับเวลาคนอื่นด่าได้กูไม่เคยด่าใคร กูพูดแล้วว่าเวลากูด่ากูด่าอะไรกูด่าต่อคำถาม กูไม่ได้สนใจเลยว่าใครเป็นใครกูไม่เคยด่าใครเป็นตัวบุคคลแต่มึงน่ะจงใจด่ากูเลย ดังนั้นถ้ามึงด่ากูกูด่ามึงกลับมึงก็ต้องรับให้ได้แค่นั้นแหละกูเห็นชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายแต่ละตัวแต่ละตัวสภาพดูไม่ได้หน้าตาแต่ละตัวยังจะกีบเท้าควาย ดูไม่ได้สักคนหนึ่งหน้านี่แยกไปเลยตอนไหนแล้ว โอ้ยกูละปวดหัวกระบาลเหลือเกิน ตะกร้าด้วยจ้า ตะกร้า อีตัวกลางสลกะนี่อยู่ในพระไตรปิฎกนะกูจะบอกให้ หนังสือจ้าหนังสือในตะกร้าจ้ากดด้วยจ้านี่หนังสือกูจ้าเล่มแรกในชีวิตกู วันที่7เมษาอย่าลืมนะ วันสุดท้ายของสัปดาห์หนังสือศูนย์สิริกิติ์4 โมงเย็นเจอกัน ให้ไปก่อนนะไปก่อน4 โมงเย็นนะไปซื้อหนังสือที่ C1 อยู่บูธ C1 นะ C1 Book ไปซื้อหนังสือรอ แล้วอาจารย์จะไปนั่งเซ็น4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นไม่ใช่หนังสือเล่มนี้นะ เล่มนี้ไม่เกี่ยวนะอีกเล่มหนึ่งจะขายเฉพาะใน C1 Book เท่านั้นไม่ได้ขายอันนี้อันนี้จะเป็นใน TikTok อีกอันหนึ่งจะขายของ C1 Book จะไปออกสัปดาห์หนังสือ วันที่7 เมษายน 4 โมงเย็นอาจารย์จะไปถึงตรงนั้นไปเจอกันวันนั้นได้วันสุดท้ายของสัปดาห์หนังสือที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ สัปดาห์หนังสือแห่งชาติ เราจะหยุดเวรกรรมหรือทำให้เบาบางลงได้ไหมครับ ก็หยุดทำดิ แค่นั้นเลยหยุดทำหยุดทำเลวทำชั่วในปัจจุบันนั่นนะหยุดแล้ว แต่หนังสือตอนนี้กดในตะกร้าได้เลยจ้า หนังสือส่งฟรีได้เปล่าคะไม่ได้จ้า กูส่งฟรีกูว่าขาดทุนสิ หนูเป็นคริสเตียนค่ะหนูอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไม่ได้เลยได้เลย คูปองส่งฟรีเก็บเอาก็ได้ เล่ม2ขายในแต่ใน C1 เหรอคะใช่จ้าขายเฉพาะใน C1 เท่านั้น อาจารย์ครับการ ท้าการลบหลู่ในเรื่องไร้สาระมันผิดในหลักธรรมหรือเปล่าครับไม่ควรไปท้าไม่ควรไปลบหลู่ เราพูดตามหลักความเป็นจริงได้แต่อย่าไปลบหลู่การลบหลู่เช่นมึงแน่จริงมึงทำอันนี้สิมึงแน่จริงมึงทำอันนั้นสิมึงแน่จริงมันเป็นอันนี้สิชี้ไปที่ตัวบุคคลนั้นแล้วท้าทายอย่างเงี้ยอย่าไปทำ แต่เราพูดตามความเป็นจริงได้ ว่าเป็นไม่เป็นยังไง ถูกผิดยังไงชี้ได้เลย ได้หรือยังวะตะกร้า